ตอนที่ 2 เป็นความสำคัญของพระพุทธศาสนาที่มีต่อโลก นะคะแบ่งเป็น 3 ด้านด้วยกันนะคะด้านแรกก็คือด้านการปกครอง ด้านที่ 2 การจัดระเบียบสังคม ด้านที่ 3 การสร้างอารยธรรมโลกนะคะเดี๋ยวเราจะคุยในรายละเอียดนะคะแต่ว่าแจกแจง เป็นผังย่อยๆให้ดูก่อนนะคะก็คือในด้านการปกครองเราจะพูดถึงด้านการปกครองก่อนนะคะ ในด้านการปกครองนั้นนะคะ เน้นนะคะในเรื่องของให้ผู้นำหรือผู้ปกครองเนี่ยเป็นผู้นำที่ดีแล้วก็มีคุณธรรมนะคะโดยยึดหลักธรรม ของผู้ปกครองนะคะในระดับม.3 เนี่ยเราก็จะพูดถึงหลักธรรมอยู่3ประการด้วยกันนะคะอันที่1ก็คือ หลักทศพิธราชธรรมนะคะเป็นคุณธรรมสำหรับผู้ปกครองนะคะหรือผู้นำ10ประการนะคะอันแรก อันที่1ก็คือทาน ทานก็คือการให้นะคะรู้จักแบ่งปันมีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะให้แก่กันอย่างเงี้ยนะในส่วนนี้ อันที่2ก็คือศีลนะศีลคือการกระทำ นะการกระทำนั้นนะคะผู้นำก็ต้องมีการกระทำที่มีการประพฤติปฏิบัติตนดีทั้งทางกายวาจาแล้วก็ใจประพฤติตนดีทั้ง การปฏิบัติทางกายวาจาในการพูดนะคะแล้วก็จิตใจ นะคะนี่คือ การกระทำนะคะ ในส่วนที่3ก็คือบริจาคะนะคะ บริจาคะก็คือการรู้จักบริจาคหรือเสียสละความสุขส่วนตนนะคะเพื่อประโยชน์ส่วนรวม นะคะอันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าคุณธรรมของผู้นำหรือผู้ปกครอง นะคะ อันที่4อาชวะนะคะเป็น ความซื่อตรงนะคะมีความซื่อตรงซื่อสัตย์นะซื่อตรงต่อหน้าที่ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ตัวเอง นะคะต่อตนเองต่อสังคมนะที่ตัวเอง ปฏิบัตินะที่ตัวเองกระทำมาเนี่ยนะคะ ต่อมานะคะอันที่5มัทวะ มัทวะก็คือความอ่อนโยนนะคะไม่ถือตนเย่อหยิ่งนะคะ ถือตนยกตนว่าตัวเองสูงส่งนะกว่าผู้อื่นอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ ก็มีความอ่อนโยนนะต่อผู้อื่นนั่นเองนะคะ ต่อมาที่6ตบะ ตบะก็คือมีความเพียรพยายามเพียรพยายามในเรื่องของอะไร นะคะเพียรพยายามในเรื่องของการทำความดีนะคะไม่ว่าจะเป็นทำความดีต่อตัวเองนะต่อสังคมนะต่อส่วนรวมนะคะในส่วนนี้ ต่อมาที่7ค่ะอักโกธะนะอักโกธะก็คือการไม่แสดงอาการโกรธ เมื่อเวลาโกรธทุกคนมันเป็น เขาเรียกมนุษย์นะคะก็ต้องมีความโลภโกรธหลงนะคะเมื่อมีความโกรธก็สามารถที่จะควบคุมอาการความโกรธนั้นได้ นะคะแล้วก็แก้ไขสถานการณ์ไปในทิศทางที่ดีนะคะเพราะว่าความโกรธนั้นนะคะถ้าเราแสดงออกมามันก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาให้ไปในทางที่ดีได้ นะคะยิ่งก็จะทำให้เกิดความรุนแรงมากขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อไปอวิหิงสานะคะอวิหิงสาก็คือการไม่เบียดเบียนนะคะ การไม่เบียดเบียนนั้นนะก็คือดำเนินการในทางสายกลางไม่ทำอะไรที่มันมากเกินไปหรือน้อยเกินไปไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นให้ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อนนะคะแล้วก็ไม่เบียดเบียนต่อสิ่งแวดล้อมนะคะรวมไปถึงสภาพแวดล้อมทำลายสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆนะคะในส่วนนี้เพื่อให้ตัวเองได้รับประโยชน์นะคะ ต่อไปนะคะที่9นะคะขันติ ขันติก็คือความอดทน นะแล้วก็มีความหนักแน่นต่อสิ่งต่างๆที่จะมากระทบนะกับเรานะคะ มีความอดทนอดกลั้นนะคะไม่ว่าจะกระทบต่อสิ่งที่เรา พึงปรารถนาหรือไม่พึงปรารถนาก็มีความหนักแน่นแล้วก็ไม่หวั่นไหวนะคะ อันที่10อวิโรธนะก็คือมีความ เที่ยงตรงนะหรือเที่ยงธรรมนะยึดมั่นในความถูกต้องแล้วก็ความยุติธรรมเป็นหลักนะคะนี่ก็เป็นหลักของ ผู้นำนะหรือผู้ปกครองนะในหลักทศพิธราชธรรม10ประการด้วยกันนะคะ ต่อมาอันที่2นะหลักธรรมที่2ก็คือ จักรวรรดิวัตรนะเป็นหน้าที่ประจำของผู้ปกครอง5ประการนะคะอันที่1ก็คือ ธรรมาธิปไตยเป็นหลักความจริงความถูกต้องนะยึดหลักความจริงความถูกต้องแล้วก็มีเหตุผล อันที่2ก็คือธรรมิการักขาก็คือปกป้องผู้ใต้บังคับบัญชานะในทางที่ถูกแนะนำในทางที่ถูกที่ควรไม่ใช่ปิดบังซ่อนเร้นนะช่วยเหลือผู้ใต้บังคับบัญชาในทางที่ไม่ถูกไม่ควรนะคะ อันที่3อธรรมการนะกระทำการที่ถูกต้องและเป็นธรรมนะคะ ไม่ให้สิ่งที่มันไม่เป็นธรรมให้มันเกิดขึ้นนะคะ อันที่4ธนานุปทานคือแบ่งปันทรัพย์นะทรัพย์นะเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะ อันที่5ก็คือ สมาพราหมณ์ปริปุจฉาก็คือเป็นที่ปรึกษานะคะที่ทรงคุณวุฒิให้คำปรึกษากับ ผู้ใต้บังคับบัญชาหรือใครนะที่ ต้องการได้รับคำปรึกษาเราก็แนะนำไปในทางที่ เป็นเหตุเป็นผลที่เหมาะที่ควรนะคะเหมาะสมตามโอกาสนะคะนี่ก็คือเป็นหน้าที่ประจำของผู้ปกครอง5ประการนะคะ ต่อมาหลักธรรม ต่อมาก็คือ ในหลักธรรมที่3ก็คือหลักอปริหานิยธรรมเป็นการปกครองที่ทำให้เกิดความสามัคคีถ้าทำได้นะคะความแตกแยกก็จะลดน้อยลงนะคะ1ก็คือมันประชุมเป็นเนืองนิดมีการประชุมทำให้เกิดความเข้าใจนะคะ ในทิศทางเดียวกันอันที่2เมื่อมีการประชุมก็ประชุมพร้อมเพรียงกันและเลิกประชุมพร้อมกันจะได้มีข้อเสนอแนะข้อโต้แย้งที่จะทำการ เสนอแนะแนวทางการแก้ปัญหาร่วมกันนะคะไม่ใช่ประชุม เสร็จยังไม่ทันเสร็จเลยออกไปก่อนแล้วพอเขาได้ข้อยุติการประชุมแล้วมาขอแก้ไขภายหลังอันนั้นก็ไม่ได้ นะคะอันที่3ก็คือไม่บัญญัติหรือยกเลิกข้อบัญญัติตามใจตนเองอย่างเช่นบัญญัติในสิ่งนี้ นะว่าการกระทำนี้นะผิดและฝ่าฝืนแต่พอเรากระทำผิดเองเราก็ยกเว้นอันนี้ก็ไม่ใช่นะคะ อันที่4เคารพและฟังคำสั่งสอนของผู้ใหญ่นะเชื่อฟังเพราะท่านมีประสบการณ์มามากกว่าเรานะคะเราก็ขอคำแนะนำ ในสิ่งต่างๆนะคะเพื่อนำมาปรับใช้ นะคะอันที่5ไม่ข่มเหงล่วงเกินสุภาพสตรีนะคะก็คือให้เกียรติกับสุภาพสตรีไม่ว่าจะเป็นการแสดงความคิดเห็นหรือการให้เกียรติทางกายนะพฤติกรรมนะคะ อันที่6เคารพและปกป้อง ปูชนียสถานที่สำคัญนะคะช่วยกันดูแลรักษานะคะอันที่7คุ้มครองบรรพชิตผู้สืบทอดศาสนาอันนี้ก็คือเป็น ด้านในเรื่องของ ความสำคัญของพุทธศาสนาในด้านการปกครองนะคะในหลักอปริหานิยธรรมนะคะ ต่อมาดูในด้านที่2นะคะความสำคัญของพุทธศาสนาด้านที่2ด้านการจัดระเบียบสังคม ในการจัดระเบียบสังคมนั้นนะคะ เพื่อให้สังคม มีการปฏิบัตินะได้ถูกต้องนะมีความมั่นคงมีความสงบสุขต่อสถาบันต่างๆก็ยึดตามหลักนะทิศ6นะซึ่งประกอบไปด้วย นะทิศ แรกก็คือทิศเบื้องหน้านะคะเรียกว่า ปุรัต ทิมทิศนะคะเป็นทิศที่เกี่ยวข้องกับบิดามารดานะคะลูกปฏิบัติต่อท่านด้วยการเลี้ยงดู ช่วยทำงานทำการนะคะเมื่อ ท่านล่วงลับไปแล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับท่านประพฤติตนเป็นทายาทที่เหมาะสมนะคะส่วนบิดามารดาก็มีบทบาทหน้าที่นะคะอบรมสั่งสอนนะคะลูกให้เป็นคนดีนะคะ แล้วก็ ให้มีงานนะคะมีครอบครัวที่ดีนะคะ อันที่สองนะคะ ทิศเบื้องขวานะ เรียกว่า ทักขิณทิศนะคะทักขิณทิศเป็นทิศเบื้องขวาเป็นทิศที่เกี่ยวข้องกับครูบาอาจารย์ทำหน้าที่ในการอบรมสั่งสอนศิษย์ นะคะให้เป็นคนดีนะคะถ่ายทอดวิชาความรู้นะคะเพื่อไว้ประกอบอาชีพ นะคะส่วนศิษย์ก็ยกย่องนะคะ ครูบาอาจารย์นะคะ ซึ่งเป็นผู้ควรแก่การกราบไหว้เคารพระลึกถึงนะคะเยี่ยมเยียนนะคะตามเวลาอันเหมาะสมนะคะ ต่อไปอันที่3ก็คือทิศเบื้องหลัง เรียกว่า ปัจฉิมทิศนะคะปัจฉิมทิศก็คือทิศของสามีภรรยา นะมีบทบาทหน้าที่อย่างไรสามีก็ต้องยกย่อง ภรรยาของตัวเองนะไม่ ดูหมิ่นเหยียดหยามนะให้เกียรติไม่นอกใจภรรยาตัวเอง ส่วนภรรยาก็ไม่นอกใจสามีตัวเองดูแลงานบ้านนะคะให้เรียบร้อยช่วยรักษาสมบัตินะคะของครอบครัวอันนี้ก็เป็น บทบาทหน้าที่ของทิศเบื้องหลังหรือปัจฉิมทิศนะคะต่อมาที่4ก็คือ ทิศเบื้องซ้ายนะเรียกว่าอุตรทิศนะคะเป็น ทิศที่เกี่ยวข้องกับมิตรสหาย เป็นการให้การช่วยเหลือนะคะมิตรสหายที่ดีเนี่ยให้การช่วยเหลือเมื่อเพื่อนนั้นเกิด ปัญหาเรื่องเดือดร้อนเพื่อให้ผ่านพ้นอุปสรรคนะแล้วก็ความยากลำบากมิตรที่ดีก็ต้องช่วยนะจน เพื่อนนั้นประสบความสำเร็จนะอันนี้ก็ถือว่ามีความจริงใจต่อกันนะคะไม่ละทิ้งเมื่อยามทุกข์นะคะ อันที่5นะคะ ทิศเบื้องล่างนะเรียกว่าเหตทิมทิศนะคะเหตทิมทิศเป็นทิศที่เกี่ยวข้องกับลูกจ้างกับนายจ้างนะคะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างลูกจ้างกับนายจ้างลูกน้อง มีหน้าที่อย่างไรช่วยแบ่งเบานะเป็นกำลังให้กับนายจ้างในการทำงานปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถนะคะทำให้ สร้างทรัพย์สินเงินทองนะให้กับนายจ้างจึงควรบำรุงรักษา นะคะ ให้ดีนะคะส่วนนายจ้างก็เช่นกันนะคะก็ต้องจ้างนะลูกจ้างตามกำลังความสามารถแล้วก็จัดสวัสดิการนะคะส่งเสริมนะคะลูกจ้างของตนเองนะคะนี่ก็คือทิศเบื้องล่าง ต่อไปที่6ทิศเบื้องบนนะเรียกว่า อุปริมทิศนะอุปริมทิศเป็นทิศที่เกี่ยวข้องกับพระสงฆ์สมณพราหมณ์นะเป็นผู้นำนะในทาง ด้านจิตใจนะชี้ทางที่ถูกต้องในเรื่องของหลักธรรมคำสอนให้ยึด ปฏิบัติ ตามศีลธรรมนะที่ปฏิบัติอย่างเช่นของพุทธเราเนี่ยศีลขั้นพื้นฐานก็ศีลห้าห้ามฆ่าสัตว์ ห้ามลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม ห้ามพูดปดห้ามดื่มสุราเมรัยอันนี้ก็ถือว่าถ้าเราปฏิบัติได้มันก็จะเขาเรียกว่าเป็นมงคลแก่ชีวิตของเรานะคะอันนี้ก็คือความสำคัญของพุทธศาสนาในด้านที่2ในเรื่องของการจัดระเบียบของสังคมนะคะทำให้รู้หน้าที่ที่จะปฏิบัติต่อกัน ต่อมานะคะในด้านที่3ด้านที่3ก็คือในด้านการสร้างสรรค์อารยธรรมของโลก มี3ด้านด้วยกันนะคะ1ก็คือด้านจิตใจนะคะ พระพุทธศาสนาก็มีส่วนช่วยในเรื่องของทำให้จิตใจนั้นเกิดความสงบสุข นะถ้าเรายึดหลัก ตามหลักธรรมคำสอนโดยเฉพาะ ศีลขั้นพื้นฐานนั่นก็คือศีล5นะคะ ซึ่งมีคุณค่าต่อมนุษย์นะคะ เน้นในเรื่องของการไม่เบียดเบียนตนเองแล้วก็ผู้อื่นก็คือปฏิบัติในทางสายกลางทำอะไรที่มันไม่มากเกินไปหรือน้อยเกินไปนะคะ แล้วก็ปฏิบัติตนทั้งต่อหน้าและลับหลังนะคะมีจิตที่เมตตานะคะในส่วนนี้ก็จะเป็นการบริหารจิตเราไปด้วยนะคะ อันที่สองก็คือในด้านวิชาการ ด้านวิชาการนั้นพระพุทธศาสนาก็อธิบายถึง เกี่ยวกับเรื่องของ พระพุทธศาสนาเป็นหลักธรรมให้ยึดถือเป็นเหตุเป็นผลนะอย่างเช่นพระพุทธเจ้า ค้นพบหลักธรรมที่มีชื่อว่าหลักอริยสัจสี่นะซึ่งประกอบไปด้วยทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคทุกข์ก็คือปัญหาที่เกิดใช่ไหมคะ ปัญหาที่เกิดนั้นเราก็ต้องมีการวิเคราะห์นะโดยใช้สมุทัยก็คือวิเคราะห์หาสาเหตุซิว่าทุกข์ที่เกิดนั้นเกิดจากสาเหตุอะไร นะคะแล้วก็นิโรธดับให้มันหมดไปใช่ไหมดับทุกข์ให้มันหมดไปมรรคก็คือหาแนวทางนะในการปฏิบัติเมื่อเรารู้สาเหตุเราก็จะมีวิธีการในการแก้ปัญหานะคะจากสาเหตุที่มันเกิดขึ้นเพื่อดับให้มันหมดไปก็คือนิโรธนะคะอันนี้ก็เป็นหลักเหตุและผลนะคะในด้านวิชาการนะคะที่เราได้ศึกษาก็เอานำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ อันที่3ในด้านวัตถุนะคะ สร้างสรรค์อารยธรรมในด้านวัตถุ ผู้ที่มีความเลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนาเนี่ยก็มีการสร้างนะพระพุทธรูปเจดีย์สถูปวัดนะคะเอาไว้ นะคะนี่ก็ถือว่าเป็น อารยธรรมของโลกที่สำคัญนะคะในส่วนนี้นะคะ สำหรับในตอนที่2นะเกี่ยวกับเรื่องของ ความสำคัญของพุทธศาสนาที่มีต่อโลกนะก็ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ